อ๋อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เออคลิปนี้พี่น้องเออพอดีว่าไอ้มีไอ้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นถามมาอีกแล้วพี่น้อง ถามมาหลายคนพี่น้อง อืมผมก็ทั้งพิมพ์ตอบก็ตอบบ่หวาดบ่ไหวคือกันอืม <coughs> ไอ้พอดีเพิ่นถามมาเพิ่นบอกว่าไอ้เพิ่นนี่หว่านหว่านข้าวช้าเพิ่นว่าหว่านมิถุนาเพิ่นน่ะสิขอเพิ่นสิขอตัดเดือนกันยาได้บ่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะผมก็จักสิว่าแนวใดแหละ ขอตัดเดือนกันยาได้ไหมตัดไอ้หว่านมิถุนานี่ จะพอไอ้จะตัดเดือนในเดือนกันยานี่มันจะช้าไปไหมเพิ่นว่ามันสิได้บ่เออเพิ่นถามมาประมาณนี้นะ <coughs> ไอ้คลิปนี้นี่ผมสิเว้าผมจะพูดเฉพาะไอ้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับข้าวกขหกเด้อพี่น้องเด้อข้าวกขหกก็คือข้าวเหนียวนั่นแหละเนาะอืมผมสิเกริ่นก่อนพี่น้องเพราะว่าไอ้พี่น้องก็บ่ได้เบิ่งคลิปผมทุกคลิปนะ <coughs> อาจสิเบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่บางคนก็เบิ่งบางคนก็บ่ได้เบิ่งอะนะเออผมก็สิเว้าในคลิปนี้ว่าก็คือว่าไอ้ข้าวไอ้ไวแสงนี่พี่น้องข้าวไวแสงข้าวนาปีนี่อันนี้ผมย้ำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นี่จะพูดเฉพาะข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับข้าวกขหกก็คือข้าวเหนียว <coughs> โอ้ยเนาะ <coughs> โอ้ยโอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องผมสิเว้าเฉพาะไอ้ข้าวไอ้สองชนิดนี้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข้าวสองชนิดนี้นี่มันจะเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาเท่าๆกันพี่น้องอืมผมสิเว้าก่อนว่าข้าวไวแสงข้าวนาปีนี่คือข้าวสองชนิดนี้นี่มันคือไม่ว่าคุณจะปลูกเร็วปลูกช้ามันก็เก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาอืมอันนี้พูดถึงค่าเฉลี่ยนะพี่น้องคืออาจจะเก็บเกี่ยวเร็วกว่านี้นิดนึงหรืออาจจะเก็บเกี่ยวช้ากว่านี้นิดนึงอืมแต่ก็ไม่เกินกันมากพี่น้องแต่โดยส่วนมากจะเก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาอืมก็คือพี่น้อง <coughs> ถ้าคุณหว่านเดือนมิถุนาแม่นบ่แล้วคุณไปรอรอรอตัดนะรอตัดเดือนกันยาต้นเดือนกันยาแม่นบ่ผมสิบอกว่าบ่อยากแนะนำปานใดพี่น้องบ่อยากแนะนำเท่าไหร่อืมเพราะว่าหยังว่าติคือเดือนกันยานี่มัน คือมันเตรียมตัวตั้งท้องแล้วนะพี่น้อง มันเตรียมตัวตั้งท้องแล้ว อืม คือถ้าคุณไปตัดในต้นเดือนกันยานี่มันมันมันสิกระชั้นชิดเกินไปพี่น้อง มันกระชั้นชิดเกินไป คือว่าง่ายๆคือมันพอมันกระชั้นชิดนี่ <coughs> ระยะเวลาในมันเอ่อเวลาระยะเวลาที่มันจะเตรียมตัวสร้างใบสร้างลำต้น สร้างรวงนี่มันก็จะสั้นตามไปด้วยพี่น้อง พอมันสั้นตามนี่ ผลผลิตนะพี่น้อง ผลผลิตมันก็สิน้อยตามไปพร้อมนะ เออ ก็คือการยกตัวอย่างเช่นว่า เฮาตื่นปุ๊บนี่ ขี้หูขี้ตาบ่ได้ล้างอาบน้ำบ่ได้แปรงฟันหยังเลย คือตื่นปุ๊บไปเฮ็ดงานปั๊บแป๊บเลยน่ะ มันมันก็อันนี้แหละ มันก็เปรียบเทียบเหมือนกันในเดือนกันยาเนี่ยมันก็แบบมันกระชั้นชิดมากนะพี่น้อง แต่ถามว่ามันได้ไหมมันทันไหม มันก็ทันอยู่พี่น้อง แต่ว่า อันนี้นี่ในกรณีเดือนกันยานี่ผมจะแนะนำให้ทำเฉพาะในเวในในในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะพี่น้อง ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะ เออจำเป็นแนวไหนวะติ ก็จำเป็นอย่างเช่น <coughs> ตั้งแต่หว่านข้าวมาเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหว่านพฤษภาหว่านมิถุนาหว่านกรกฎาเออ <coughs> คือมันไม่เคยมีน้ำเลยนะพี่น้อง มันบ่มีน้ำเลย จนฮอด จนฮอดเดือนกันยาเออมันบ่มีน้ำเลย มันมีน้ำในช่วงไอ้เดือนกันยาอย่างเงี้ย เออผมในกรณีนี้นะคือผมแนะนำให้ตัดได้เออเพราะว่าอิหยังเพราะว่ามันมันจำเป็นน่ะเนาะ คือถ้าไม่ตัดมันก็ไม่ได้เกี่ยวแม่นบ่พี่น้อง แต่ในกรณีที่ใครหว่านเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาหว่านเสร็จปุ๊บนี่เนี่ยช่วงนี้มันมีน้ำแล้ว หรือไม่ก็ช่วงไอ้ปลายเดือนสิงหามันมีน้ำปุ๊บเนี่ยก็ให้ตัดเลยพี่น้อง คือไม่ไม่ต้องรอให้มันถึงเดือนกันยาหรอกพี่น้องเออมันมันจะมันจะกระชั้นชิดเกินเออ <coughs> แต่ถ้าใครตัดได้ช่วงนี้ก็ ก็ถือว่ายังทันอยู่พี่น้อง ยังทันอยู่วันนี้ก็วันที่วันที่ยี่สิบบ่เออวันที่ยี่สิบมาแหละ ก็ยังก็ยังได้นะพี่น้อง แต่มันก็คือที่ผมบอกอะแหละ คือตัดข้าวนี่ มันหลังจากตัดเนี่ยเราต้องให้เวลามันสามสิบวันนะพี่น้องสามสิบวัน ก็ช่วงเวลาที่เหมาะที่สมเหมาะสมที่สุดในการตัดข้าวคือช่วงกลางเดือนสิงหานี่แหละพี่น้องเออกลางเดือนสิงหา เพราะว่า <coughs> เราจะหว่านปุ๋ยก่อนแม่นบ่หว่านปุ๋ยเสร็จเดือนเดือนหนึ่งอ่ะกลางเดือนหน้าเนี่ย กลางเดือนหน้ากลางเดือนกันยาเราก็จะหว่านปุ๋ยรับรวงอีกรอบนึงอืมเพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันสร้างรวงเอ้ยสร้างใบสร้างลำต้นหรือระยะเวลาที่มันหากินอะไรมาสะสมในใบเนี่ย เราต้องให้ระยะเวลามันหนึ่งเดือนพี่น้อง อืม มันถึงจะ มันถึงจะมีเวลาเตรียมตัวมากหน่อย อืม ก็เหมือนเหมือนเหมือนเรานั่นแหละพี่น้องก็เหมือนคนนั่นแหละ บ่แม่นว่า เข้างานแปดโมงแล้วจะตื่นแปดโมงเนาะ เข้างานแปดโมงเราก็ต้องไอ้ตื่น หกโมงอย่างเงี้ยเออตื่นสักหกโมงตื่นสักเจ็ดโมงเงี้ยต้องมีเวลากินข้าวอาบน้ำบ้างเนาะ เออบ่แม่นว่าตื่นมาปุ๊บแป๊บบ่มีเวลาอาบน้ำสีฟันแล้วไปเฮ็ดงานเลยมันก็ มันก็โอ้ยอุยุอาญะน่ะเนาะ เออกะ ฉันใดก็ฉันนั้นต้นข้าวก็เหมือนกันนะพี่น้อง คือถ้าคุณตัดช่วงไอ้เดือนสิงหาได้มันจะดีพี่น้อง เออแต่ในกรณีที่ว่า เดือนต้นเดือนกันยานี่ ให้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นพี่น้อง ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปตัดพี่น้อง เออแต่ถามว่ามันตัดได้ไหมเดือนกันยาต้นเดือนกันยาเนี่ย มันตัดได้พี่น้อง แล้วข้าวก็ได้เกี่ยวด้วย เออแต่ผมให้ทำในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น เออกะพี่น้องก็พิจารณาดูเอาพี่น้อง อืม ย้ำอีกทีพี่น้อง ข้าวนาปีข้าวไวแสง ไม่ว่าคุณจะปลูกเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยเก็บเกี่ยวพร้อมกัน ในเดือนพฤศจิกาพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลพี่น้องว่า หว่านเร็วแล้วมันจะออกรวงก่อนหว่านช้าแล้วมันจะออกรวงทีหลัง มันออกรวงพร้อมกันหมดพี่น้องเก็บเกี่ยวพร้อมกันหมด โดยเฉพาะบ้านผมนี่พี่น้อง หมดภายในอาทิตย์เดียวน่ะรถเกี่ยวลงบึ้ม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 หมดภายในอาทิตย์หนึ่งเกี่ยวข้าว อืม ก็ไม่ต้องกังวลพี่น้อง อืม ข้าวนาปีข้าวไวแสงปลูกก่อนปลูกหลังเกี่ยวพร้อมกันอืมโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่า